สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เลอศักดิ์ปูดคนในปปท.แฉ วิษณุชอบเรียกรับสูทผ้าไหมมูลค่าหลักหมื่นถึงแสนผิดทั้งกฎหมายและจริยธรรมบี้ถามประยุทธ์จัดการอย่างไร เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายสุประชัยโพสุรองประธานสภาคนที่2ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณายติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีครม.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 เสนอโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่าน และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกับคณะ เวลา 21:55 น.นายเลอศักดิ์พัฒนชัยกุล สส.เลยพรรคเพื่อไทยอภิปรายว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีพฤติกรรมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปล่อยปละละเลยให้นายวิษณุเครืองามรองนายกสอบไปในทางทุจริตคอร์รัปชันเรียกรับอมิสสินจ้างจากคนในหน่วยงานปปท.ที่มีภารกิจตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการโดยคนในปปท.ระบุว่านายวิษณุชอบเรียกรับของกำนัลไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งซึ่งมูลค่าเกินกว่า 3,000 บาทซึ่งผิดทั้งกฎหมายและจริยธรรมอันดีที่สำคัญคนในปปท.นินทากับลับหลังวิษณุมานานแล้ว ทั้งนี้นายวิษณุกำกับดูแลงานปปท. 3 ครั้งติดต่อกันในรอบ 7 ปีโดยคนในปปท.ระบุว่าทุกครั้งที่นายวิษณุไปปฏิบัติหน้าที่ที่ปปท.โดยทุกปีนายวิษณุจะต้องไปร่วมงานสถาปนาปปท.โดยจะเรียกรับสิ่งของจากเจ้าหน้าที่ปปท.ทุกครั้ง แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เป็นผลประโยชน์ที่จับต้องได้ ในปปท.จะมีเลขาน้อยอยู่ในระดับผู้อำนวยการทำหน้าที่ประสานงานกับนายวิษณุที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นประจำแม้ของที่นายวิษณุเรียกรับจะมีมูลค่าไม่ถึงหลักล้านแต่คนระดับรองนายกที่ดูแลด้านกฎหมายแต่ทำผิดกฎหมายเสียเอง แบบนี้ไม่ถูกต้องของที่ว่าคือสูทผ้าไหมคอจีนหรือคอขอซึ่งมีราคาแพงทั้งผ้าและค่าตัดแล้วราคาไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทถึง 100,000 บาทนายเลอศักดิ์ระบุ จากนั้นนายเลอศักดิ์ได้เปิดคลิปเสียง 4 คลิปโดยเป็นบทสนทนาระหว่างเจ้าของร้านตัดสูทและบุคคลที่ปรารถนาดีระบุชัดเจนว่าผู้รับคือนายวิษณุเครืองามส่วนผู้ให้คือผอ.ระดับสูงในปปท.โดยบทสนทนาระบุชัดว่ามีเจ้าภาพตัดให้ โดยสูทที่ตัดมาเป็นของนายวิษณุโดยเฉพาะ สูทสีทองที่นายวิษณุใส่เป็นประจำ นอกจากนี้นายเลอศักดิ์ยังได้นำสูทสีครีมที่ตัดมาโดยระบุว่าเป็นไซส์ของนายวิษณุ โดยขอฝากนายสุประชัยโพสุ รองประธานสภาคนที่สองทำหน้าที่ประธาน ไปให้นายวิษณุลองสวมใส่ด้วย โดยระบุว่าไม่ต้องมอบให้เพราะมูลค่าเกิน 3,000 บาท และหากนายวิษณุสวมใส่สูทตัวนี้ไม่พอดี แสดงว่าข้อมูลของตนคลาดเคลื่อน นายเลอศักดิ์อภิปรายอีกว่า บุคคลระดับรองนายกที่กำกับงานด้านกฎหมาย ต้องทราบกฎหมายดีว่า การรับของหรือประโยชน์อื่นใดที่มีมูลค่าเกิน 3,000 บาทมีความผิด ขอเรียนถามนายกว่า คนระดับรัฐมนตรีของท่านมีพฤติการเช่นนี้ท่านจะทำอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ